เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวยเอารวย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 
สนับสนุนโดย บัตรสินเชื่อเกษตรกรจากธกส
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยเจ็ดโมงครึ่งมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้รับรองท่านผู้ชมฮะ
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย ค่ะ เป็นไงคะ
ใครที่สนใจ สูตรอาหารไปเปิดนะครับทำการค้าได้อะไรได้
ค่ะ ด้วยเงินลงทุนที่ต่ำมากๆนะคะ
รอแป๊บเดียวนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่ให้รอเออ
ค่ะ แต่อยากจะรู้อาชีพไหนอีกส่งเข้ามานะคะสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าห้า เอส เอ็ม เอส ของทางรายการเอาใหม่ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์สอง
ครับมองหน้าผมแล้วจะนึกออกไหม
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์สอง ใช่นึกออกเพราะมันมีตัวเลขอยู่แถวนี้
เอ อครับ อืมฮะ
นะคะส่งเข้ามานะคะทางรายการจะจัดให้
สองสามวันมาเนี้ยเออเล็กน้อยครับพิธีกรหญิงของเรา
ค่ะ อืม
ครับแหม
อ้าววันนี้เดี๋ยวพาไปตลาดก่อนนะคะคุณกำพูชอบงานพวกอินดี้
ครับ
handmade
โอ้โหภาษา
ทำมือ
อินดี้
อินดี้ handmade
handmade แล้วมีอะไรอีกฮะ ทำไมอ่ะเอาเป็นภาษาไทยคุณแปลเป็นภาษาไทย
<laughs> มันเป็นงานแบบ งานทำมือ
ทำมือ
งานแนวคิดแปลกๆสร้างสรรค์
เอ่อความแปลก เออ
อ่า
นี
ส่้นๆ
เดี๋ยวับอกอาจารย์ภาษาไทยปรับตกเลยนี่
ไปที่ตลาดเมกะบางนานะคะ
ครับ อินดี้ handmade อินดี้ handmade
ที่เมกะบางนานะคะก็จะมีตลาดนัดบรรยากาศชิลๆนะคะทุกศุกร์เสาร์และอาทิตย์แบบนี้นะคะและที่นี่สินค้าของเขาค่อนข้างเฉพาะค่ะก็คือเป็นสินค้าประเภทอินดี้ดีไซน์เองนะคะเดี๋ยวพาไปเดินค่ะ สัญลักษณ์ของตลาดที่นี่นะคะก็คือการมีสินค้าแล้วต้องใส่ชื่อตัวเองไว้ในสินค้าชิ้นนั้นนะคะมีหลายร้านเลยนะคะอย่างร้านนี้นะคะเป็นร้านกระเป๋าต่อชื่อฟรี
เป็นร้านชื่อไมโซกุค่ะตามป้ายเลย
อ๋อ ไมโซกุ
ร้านชื่อไมโซกุ
แปลว่า
ไมแปลว่าหัวใจโซกุมาจากภาษาญี่ปุ่นแปลว่ากลุ่มก็หมายถึงกลุ่มคนที่ชอบของเหมือนเหมือนกัน
อ่า อ่า อ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่น
เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะแล้วมีกระเป๋าที่ตอกชื่อตัวเองได้ด้วย
เช่นใบนี้นะคะสามารถเป็นสบายข้างอย่างนี้ก็ได้
อืม อืม
นะคะ หรือว่าจะเป็น backpack ก็ได้จับรวบอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงมา
ค่ะ
ดึงด้านตุ่มมาก็สามารถเป็น backpack ได้ด้วย หรือเป็นเป้ นะคะ เวลาตอกชื่อใช่ไหมคะ ก็จะตอกแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
บนบนกระเป๋านี่ก็จะตอกให้บนสายได้ ตอกได้ทุกแบบอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าซื้อกระเป๋าจากทางร้านก็จะตอกชื่อให้ฟรี
หนึ่งชื่อใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นรอรับได้เลยนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะ นี่คือแท่นพิมพ์ตอกชื่อ อ่า A B C ถึง Z เลยนะคะ
เป็นแท่นเหล็กนะคะ
อ่าเสร็จแล้วเป็นแท่นเหล็ก ตอกเข้าไปตรงหนังค่ะ ก็จะใช้พวกหมุด
ค่ะ
แล้วก็ปักไปกับกระเป๋า
ใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
นะเหมือนหรือเปล่าไม่รู้
ต้องดูเอาเองนะคะ
อืม ไหนเอ่ย อ้าวทำไมเป็นรูปเจ้าตูบละจ๊ะแหมอุตส่าห์นั่งเป็นแบบให้ตั้งนานแล้วนี่อะไรคะเนี่ยวาดรูปอะไรคะ
ก็ปกติวาดรูปน้องหมาน้องแมวอะค่ะ
อ้าวไม่ได้วาดรูปเหมือนคนเหรอ ว้า แล้วเพ้นด้วยสีอะไรคะ
ก็มีสีสกรีนกับสีอะคริลิกค่ะ
ลงบนเสื้อ
เหมือนเสื้อกระเป๋าหมวกค่ะ
ลูกค้าเอามาเองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าอยากได้ผ้าดีแบบดีๆเลยก็เอามาให้ได้มาวาดให้ได้
อืมไอเดียนี้ได้มายังไงเนี่ยเรียนจบอะไรมาคะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ค่ะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน
อืม ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
อ่าแล้วเกี่ยวอะไรกับวาดภาพไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยค่ะ อันนี้ใจรักล้วนๆค่ะ
เนาะแล้ววาดได้น่ารักมากนะคุณผู้ชมคะนี่ต้องร่างแบบไหมคะ
ก็จะมีแบบบ้างแล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบลูกค้ามาให้บ้างค่ะ
อ๋อ ชิ้นหนึ่งราคาเท่าไหร่คะ
ก็จะมีสองเสื้อก็สองร้อยห้าสิบกระเป๋าไซส์นี้ก็สองร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีใบใหญ่รวมว่าหมดแล้วค่ะ
รวม รวมหมดแล้ว ถ้าจะทำอาชีพแบบนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงคะ
ค่ะสิ่งสำคัญก็คือตั้งใจก่อนว่าคิดจะทำอะไรก็ไม่ถึงขนาดที่จะลงมือไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราแบบทำด้วยความใจรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนมาเองค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่ถนัดนะคะ แต่ตอนนี้แบบด้วยความชอบและความรักที่จะวาดก็เลยวาดเป็นขึ้นเรื่อย
มีคนชอบของเราเยอะไหม
ๆ ก็มีลูกค้าที่ชอบน้องหมาน้องแมวอะค่ะ เขาเห็นเขาก็ใจอ่อนแล้วเขาก็ซื้อกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจาะกลุ่มคนที่ชอบหมาชอบแมว่เลยนะ
ใช ค่ะ
แม่มาตลาดนี้เพลินนะคะแค่นั่งดูเขาทำงาน handmade ก็เพลินแล้วค่ะคุณมี่นี่ทำงานอะไรนะอะไรดัดนะ
อ่าเป็นงานทองเหลืองครับ
ทองเหลืองดัดใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่ใช่
เพราะปกติที่เราเห็นก็คือจะเป็นงานหล่อขึ้นรูป
เออ
แต่นี่คือเราเอามาดัดตามลูกค้าสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่ดัดได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่านิสัยดัดได้ไหม
ใช่ครับ <laughs> ยาก
อ๋อไม่ยากจะให้พิธีกรรายการนี้เข้ามาดัดหน่อย
อ๋อ
แล้วพวกนี้มันโหใส่หน้าฝนอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวเหรอ
ไม่เป็นอะไรครับอันเนี้ยไม่ใช่ทองแดงครับพวกนี้อย่างเราใส่ไปแล้วสีเก่าสีหมองสามารถล้างทำความสะอาดแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้ตลอด
เหรอ
เพราะมันไม่ใช่งานชุบไม่ได้เคลือบมาครับพวกนี้จะจะเป็นสีปกติ
ค่ะ วิธีทำนะคะ มาเป็นกำๆอย่างนี้เลยแนะนำนิดนึงว่าเริ่มทำยังไงบ้างเอ่ย
ก็จะต้องมีการกะขนาดเพราะว่าแต่ละขนาดแต่ละลายอะไรพวกนี้ก็คือใช้ขนาดไม่เท่ากันวัสดุไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อ่าเราก็ต้องกะว่าใช้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงอะครับ
อ๋อแล้วก็ตัดลวดชิ้นออกมาก่อน
อ่าอ่าใช่ครับ
ต้องขึ้นรูปที่เส้นโครงก่อนใช่ไหมคะ
อ่าใช่เป็นลักษณะเหมือนการถัก
อ๋อ
บางทีบางคนก็มาสั่งเป็นอาร์มเป็นที่รัดผมเป็นเข็มขัดอะไรแล้วแต่คือลูกค้าจะออกแบบมากกว่าเราเป็นคนทำ
อืม คุณมี่ไปเรียนจากที่ไหนคะเนี่ยงานแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ได้เรียนมาครับ
หัดเองเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ได้ฝีมือขนาดนี้เลย
ใช่มันไม่มีโรงเรียนสอนอยู่แล้ว
เหรอ
<laughs> ครับมันทำมันก็เนี่ยแหละครับมันก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อย
โอ้ เหรอคะแล้วขายชิ้นเท่าไหร่คะอย่างนี้
ๆอันนี้ก็จะประมาณอยู่สักสองร้อยแบบนี้ครับสักสองร้อยก็มันจะมีหลายราคาห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบมันอยู่ที่ยากง่ายอยู่ที่เราอะครับมันก็เราก็ไม่ได้บวกมากอยู่แล้วอะครับหลักๆ
อืม ค่ะ อ่า แม่
โอ้แอบไปอีกแล้ว
เป็นไงคะ เอ้า
ไม่ชวนไม่บอกไม่กล่าวเลยไปโอ้โห
ก็ไม่ชอบงานอินดี้และงาน handmade ไม่ใช่เหรอ
ไปแบบชิวๆอีกแล้ว
โอ้เชียว
เยอะจริงๆ
นะคะ ไปได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ แต่ผมชอบนะ
อืม
คือเห็นคนอายุน้อยๆคนหลากหลายแล้วทุกคนมีความสามารถ
ค่ะ โอ้โห
เอาความสามารถออกมาทำงาน
ใช่
ทำเงิน
ค่ะ
โอ้โหมันอย่างเงี้ย
ป๋ากัมพูเขาส่งเสริมนะคะเด็กๆอายุสิบเจ็ด
ฮะ ใช่
สิบแปดนะคะส่งเสริมให้มีรายได้
อืม อายุเท่าไหร่ก็ได้มันไม่มันไม่เกี่ยงเลยขอให้ตั้งใจทำ
ค่ะ เออ ลุกลุกออกมาทำมาหากินกันนะคะ
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะค่าแผงอาจจะแพงนิดนึง
นะครับ เหรอฮะ
ประมาณแปดร้อยพันหนึ่งแต่ว่าขายได้ทั้งวันแล้วเขาขายได้เยอะๆอ่ะคือลูกค้าจะเดินเรื่อยๆนะคะที่หน้าเมกะบางนานะคะ
เออ ครับ อืม น่าสนใจจริงๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ
มาดูนะครับว่าสูตรอาหารรสเด็ด
อืม
อย่างนี้เลย โอเค
โอเคปะ
โอเค
เครค่ะเคร
นะแป๊บเดียวครับ
ค่ะ
หิวแล้วอ่ะคุณรัชนี
ใช่หิวแล้วสั่งอาหารกันเถอะ
มีอะไรฮะมีอะไรมา
นั่น ร้านนู้นเขาขายอะไรไม่รู้ว่าเยอะแยะเลยลองคุณลองสั่งสักอย่างสิคะ
วันเนี้ย ขอขอขอถ้า
ซื้อซื้ออย่าขอเขาไม่ให้ขอ
ดู ก็นั่นแหละแต่ดูสภาพร้านแบบนี้จะสั่งซกเล็กก็คงไม่มีอ่ะผมว่านะ
อ้าว <laughs> ไม่มี
นะฮะสวัสดีครับพี่ยุทธศักดิ์ครับสวัสดีครับพี่ยุทธศักดิ์นะฮะเป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ เอ่อ
ร้านของพี่ขายอะไรครับพี่
ซุกี้ครับผม
สุกี้นะฮะ
ครับผม
ยี่ห้อ
โอเคครับพัฒนานาครับ
อ๋อโอเค
สุกี้โอเคนี่มาจากไหนพี่มา
ประจวบครับบางสะพานครับ
โอ้โห
บางสะพานประจวบเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหถามนิดหนึ่งพี่สุกี้เนี่ยเป็นอาหารเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตระกูลของเขามาจากไหนฮะ
ของ ต้นตระกูล
ต้นตระกูลของสุกี้เนี่ย
ก็ทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนาะ
อ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเวลาจะสั่งต้องฝึกพูดภาษาญี่ปุ่น
ืม อ่ะเช่น
อ่ะเอาสิ
ขอสุกี้สบะที่หนึ่ง
ได้ครับผม
มีเมนูอะไรบ้างร้านของพี่ยุทธศักดิ์
ก็มีซุกี้บะหมี่หยก
บะหมี่หยก
อ่า
ซุกี้วุ้นเส้น
อ่า
วุ้นเส้น
อ่าซุกี้น้ำข้นครับ
น้ำข้น
ครับผม
แล้วมี
น้ำข้นมีน้ำใสด้วย
มีมีน้ำใสด้วยครับ
อ่าต้องคู่กัน
มีน้ำข้นน้ำใสเออนะครับ
ค่ะเดี๋ยวทำไปด้วยเลยแล้วค่ะเอาเอาสูตรไหนที่เด็ดสุดคะตอนนี้
อ่าซุกี้โซบะครับ
สุบะนะคะที่สั่งไปเมื่อสักครู่
สุกี้โซบะอ่าลองดูนะฮะ
ครับผม
อืม
แต่กลิ่นเนี่ยก็ชนะเลิศแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับในห้องส่งเราได้กลิ่นแบบอบอวนอ่ะ
โอ้ โอ้ยหอมนะคะใส่กุ้งเข้าไปใส่หมูหมูหรือไก่คะพี่
ครับ นะฮะดูสิครับ อืม ครับ
อ่าหมูครับผม
หมูนะคะ
นี่ฮะ
โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ
ก็เขาเรียกว่าสุกี้อะไรนะ
ค่ะห้องส่งเขา
โซบะครับ
สุกี้เป็นสูตรสุกี้ผัดใช่ไหม
โซ ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่าสูตรสุกี้ผัดนะ
ใส่น้ำมันน้อยๆนะ
ก็
ครับ
ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ใช่ฮะเพราะว่าเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะ
อ่า
อ๋อโอ้โหหอม
ผัดพอสุกมากไหม
ครับ
อ่าก็พอให้หมูสุกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่าให้หมูสุก
ให้หมูสุกเหรอโอ้ชอบแบบสุกๆดิบๆไม่ได้ไม่
ครับผม
ค่ะอืม
ได้ไม่ได้ อันตรายนะฮะต้องสุก
ค่ะเดี๋ยว แล้วยังไงต่อคะ
นี่
ครับ
อ่าพูดไปด้วยก็ได้ค่ะพี่บอกล่วงหน้าไปเลยว่าใส่อะไรบ้าง
ก็อ่าผัดไปเรื่อยๆนะฮะจนให้อ่าหมูกับกุ้งสุกนะครับผม
ค่ะ
อืมพอสุกเสร็จแล้วทำยังไงต่อฮะ
ก็ลงด้วยผักครับผม
ก็ลงด้วยผักนะครับ
ผักนี่ใช้ผักกาดกับผัก
ผักขาดกับผักบุ้งครับผม
ผักบุ้ง
อืม
ผสมกันนะคะ
ครับ
นี่ อันนี้สำหรับหนึ่งถ้วย
ใช่ฮะ
ขายถ้วยเท่าไหร่ครับพี่
อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบบาทครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทที่ทำขายอยู่ที่บางสะพานนะนะ
เดี๋ยว
ครับผม
ร้านร้านของพี่เป็นแบบไหนคะรูปแบบร้าน
ครับ
อ่าก็เป็นแบบทั่วไปธรรมดาครับ
นั่งมีโต๊ะ
ไม่
ลักษณะแบบนี้
นั่ง
โต๊ะตังใช่ครับใช่ครับ
เลยใช่ไหม ร้านเป็นแบบนี้เลยไม่ใช่สุกี้แบบที่เราไปนั่งกินกันเยอะๆคือ
ที่มีหม้อต้มและจิ้มจุ่มกันอะไร
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่สไตล์แบบนั้นสไตล์คล้ายๆอาหารตามสั่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือว่า พี่ยุทธศักดิ์เนี่ยทำมากี่ปีแล้วนะครับพี่
สิบกว่าปีแล้วครับผม
สิบกว่าปีทุกวันนี้ขายเป็นแฟรนไชส์
ครับผมครับ
เพราะว่าลองผิดลองถูกทำอร่อยแล้วก็อยากจะให้คนอื่นทำเอาไปทำหากินได้
นะ
ใช่ครับผม
ครับ อ่ะแฟรนไชส์ของพี่เนี่ยนะฮะ
นะคะ
ครับ
ขายเท่าไหร่
สองพันเก้าร้อยบาทครับ
สองพันเก้าร้อย
ว้าย
บาทได้อะไรบ้าง
ก็จะมีสูตรการผัดเราเอ่อเราจะมีให้แล้ว
อ่า
อ่า
ก็มีซุกี้โซบะ
ครับ
ซุกี้วุ้นเส้นซุกี้บะหมี่หยก
อ่า
อืม
อ่า
ราดหน้าหมูหมักผัดซีอิ๊วหมูหมักแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ข้าวผัดปูครับ
ครับ
โอ้ทั้งหมดกี่เมนูคะ
เอ่อทั้งหมดประมาณถ้ารวมปลีกย่อยด้วยประมาณสิบสิบสามสิบสามเมนู
สอนให้สอนให้หรือให้วัตถุดิบด้วย
สิบสาม
อ่าเราจะสอนให้วัตถุดิบนี่ก็คือ อ่าผมจะส่งน้ำจิ้มอย่างเดียวฮะ
อ๋อหมายความว่าครั้งแรกที่ซื้อแฟรนไชส์เลยคือเสียเงินเอ้ยจ่ายเงิน
อ๋อนี่คือน้ำจิ้ม
สองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้า
ใช่ครับผม
จะได้สูตร
ก็ ได้สูตรมาสอนให้สิบสามอย่าง
ใช่ครับผม
นะฮะหลังจากนั้นของพวกนี้ไปหาซื้อเองวัตถุดิบเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็ไม่เสียค่าสัญญาแฟรนไชส์รายปีไม่เสีย
ไม่มีสัญญา
จ่ายครั้งเดียว
จ่ายครั้งเดียวครับผม
แล้วน้ำจิ้มขายยังไงคะ
โลละห้าสิบเก้าบาทครับ
อ่า
อ่าโลนึงขนาดไหนไม่รู้นะ
คือ มีมีข้อผูกมัดว่าจะต้องซื้อน้ำจิ้ม
ใช่ครับผม
จากพี่เท่านั้นเอง
ใช่ครับผม
อ๋อ
ไปทำเองได้ไหม
อ่าเดี๋ยวก็ได้ฮะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกสูตรด้วย
เออ
ได้ได้ครับครับ
ใช่ไหมคะอ่านะ
โอ้ใจกว้างขนาดนั้นเลยนะฮะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยววิธีการผัดเมื่อสักครู่แอบเห็นพี่ยุทธศักดิ์พอผัดใส่เส้นโซบะเข้าไปหมูสุกผักสุกเขาใส่น้ำจิ้มเข้าไปหนึ่งช้อน
อ๋อรวมไปในนั้นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มเขาไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะคะ
เหรอฮะ อ่าแล้วเวลาทานต้องใส่น้ำจิ้มอีกไหมพี่
ก็อ่าเดี๋ยวใส่เกี๊ยวอะครับ
อ๋อครับ
ใส่เกี๊ยว ฮะ น่ะสุกี้
ให้กรอบให้กรอบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
สุกี้ใส่เกี๊ยว
ครับ
ใช่ครับผม
มีอะไรให้ช่วยบ้างฮะผมก็ทำไม่ค่อยเป็นซะด้วย
ค่ะ อ่าอ๋อเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ใช่ครับผม
ใส่เพื่ออะไรคะ
อ๋อก็คือมันจะตัดกับตัวน้ำจิ้มเลยฮะก็คือเป็นซุกี้ในแนวใหม่อะครับ
อืม ครับ
อ๋อคือวางไว้ในจานก่อน
อ่า
ใช่ครับผม
ครับ
แล้ว
คือปกติแล้วซุกี้เนี่ยจะมีเฉพาะวุ้นเส้นนะนะฮะ
ใช่
อืม
อันนี้คือเราจะมีบะหมี่หยก
พัฒนาไปเยอะ
แล้วก็มีโซบะมีเส้น
อ่า
อ่า
มาม่า
ครับ
อ๋อ
คือจะเป็นซุซุกี้ในแนวใหม่เลย
ค่ะ
เอออ้าวพอได้หรือยังครับพี่
ได้แล้วครับ
ฮะ
เสร็จแล้วก็เมื่อกี้ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะคล้ายๆผัด
ปึ๊บ
ครับผม
ไทยอ่ะ
ครับดูเออดูหน้าตาเนาะเออน่าน่าทานนะเนี่ย
ห่อนิดนึง ค่ะจะเห็นว่ามีไข่ห่อด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อสวยสวยสวย
นี่ นะฮะอันนี้ขายเท่าไหร่ฮะจานเท่านี้
นี่
อยู่ที่สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาทอย่างนี้เนี่ยคือเอ่อทานได้เลยหรือว่าต้องไปใส่น้ำจิ้ม
ให้คุณผู้ชมดูก่อนหน้าตาอย่างนี้นะคะ
ไม่เอาท่านผู้ชมดูพอดูเสร็จแล้วก็จะมาอิจฉาเรา
<laughs> อิจฉาทำไมล่ะ
ไม่ให้ดูหรอกฮะ
เอออิจฉาทำไม
อิจฉาไม่ได้กินอยู่บ้านน้ำลายหก
แต่ แต่เจ้าหน้าที่
ครับ
ทีมงานของเราชิมแล้วอร่อยมาก
ฮะเอาเอาต้องใส่น้ำจิ้มไหมครับพี่ใส่ใส่ยังไงฮะ
อ่าใส่ ราดเลย
ก็
น้ำจิ้มใส่เยอะไหม
ไหมคะ
อ่าราดไปนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่าราดราดหน่อย
อ
อื
ม
มสามสิบห้าบาท
ฮะ อ่า
กำไรสักเท่าไหร่คะเนี่ยจานเนี้ย
ครับ
ก็สิบกว่าบาทครับ
สิบกว่าบาทนะคะต่อจาน
สิบกว่าบาท
ครับ
ค่ะอ่า น้ำจิ้มของพี่ยุทธศักดิ์เด็ดขนาดไหนนะคะต้องบอกว่าเนี่ยเลยเวลาซื้อซื้อยกแกลลอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ครับ
แกลลอนนี้เท่าไหร่คะ
อ่าอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทขายได้กี่จาน
เอ่อหนึ่งกิโลเนี่ยทำได้ประมาณสิบสี่จานฮะ
เฉลี่ย สิบสี่จานหนึ่งกิโล
ครับผม
อืม
อันนี้แปดกิโลครับ
อ๋อนี่แปดกิโลนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะเป็นไงคะ
อร่อยจริงอะไรจริง อร่อย
<laughs> อยากพูดเอาใจพี่นะ
เอาจริงๆไม่ได้เอาใจพี่ยุทธศักดิ์นะ
อ่า
ครับ
อร่อยอร่อย
ค่ะ
รสชาติดี
นะคะ
ครับ
อ่ะก็ ท่านผู้ชมที่สนใจก็อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ เปิดร้านง่ายๆเปิดอย่างนี้เองนะคะเหมือน
อ่า
ใช่ครับ
ร้านอาหารตามสั่งนะคะแต่มันเด็ดอยู่ตรงนี้
แต่ว่าไหนๆพี่ยุทธศักดิ์มาแล้ววันนี้นะครับสูตรน้ำจิ้มซื้อจากพี่ยุทธศักดิ์ก็จริงแต่ว่าวันนี้
ค่ะ สอนด้วย
สอนอ่
ครับ
จดเลยนะคะเตรียมปากกาสมุดจดเลยนะคะเริ่มต้นจากอะไรคะเอาแนะนำ
านะฮะ ครับ
อันนี้เต้าหู้ยี้ครับ
เครื่องปรุง ค่ะ
น้ำตาลนะฮะ
เต้าหู้ยี้เจ็ดก้อน
น้ำ อ่าใช่ครับผม
น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลกรัม
ครับผม
อ๋อต้องนับขนาดนั้นเหรอ
แล้วก็น้ำมันงาอยู่ประมาณสัก
หนึ่ง
อ่า
ครับ
สองช้อน
อ่า
สองช้อนนะคะน้ำมันงาสองช้อนแล้วก็พริกแห้ง
ครับผม พริก พริกแห้งครับพริกแห้งที่อยู่ประมาณสักขีดหนึ่ง
ครับ
เอาเอาไปบดเหรอคะ
ครับ
อ่ามาปั่นรวมกันเลยครับ
เอามาปั่นรวมนะสองขีดนะเอา
อืม
ครับผม
พริกแห้งเม็ดนะคะกระเทียมเท่าไหร่คะ
ครับผม กระเทียมนี่อยู่ประมาณอ่าสี่ขีดครับ
ค่ะสี่ขีดนะคะเกลือ
อ่าเกลือนี่อยู่ประมาณอ่าถุงเล็กๆสักหนึ่งหนึ่งถุงนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำมันงาด้วยนะคะ
เออ นั่นแหละฮะที่อยู่หน้าจอนั่นแหละครับท่านผู้ชม
น้ำมันงา ครับผม
อ่าจดนะคะ
ฮะส่วนประกอบส่วนผสมนะครับ
อันนี้ไม่มีผงชูรสนะคะย้ำเพราะ
ไม่มีครับไม่มี
ครับ
ว่าอะไรคะ
ครับผม คือ อ่าในกรณีมีซีอิ๊วแล้ว
ครับ
มีน้ำตาลแล้วนะฮะพอมันรวมกันแล้วเนี่ย มันก็คือคล้ายๆมัน
มันจะเข้าเครื่องกันแล้ว
เข้าเครื่องกันแล้วครับ
มันก็คือปรุงรสให้
เอ อ
ครับแล้วเวลาปั่นออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เรียบร้อยนะคะ
เอามาปั่นก่อนเอามาผสมเสร็จแล้วปั่นใช่ไหมฮะ
แต่ นี่ค่ะคุณผู้
ใช่ครับผม
เครื่องปั่น
ชมคะ ปั่นทุกอย่างรวมกันเมื่อสักครู่นี้ได้กี่กิโลคะเนี่ย อันนี้ถึงโลไหมคะได้น้ำจิ้มถึงกิโลกรัมไหม
อะไร เอาได้ครับได้ครับ
อันนี้หนึ่งกิโลสูตรเมื่อสักครู่สำหรับหนึ่งกิโลกรัม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไปปั่นแล้วเสร็จเลยไหมคะ
อืม
แล้วก็เอาไปเคี่ยวไฟจนให้เดือดครับ
ฮะ เอาไปเคี่ยวเคี่ยวทำไมอะคะ
เคี่ยวไฟ ครับผม ก็คือมันมันกลิ่นมันจะขึ้นมา
ก็เดี๋ยวก็ราดเข้าไปก็สุกนี่
ครับ
อืมเอากลิ่นด้วย
เพื่อ ให้กลิ่นแล้วก็อยู่ได้นานไหมคะ
ขึ้นมาครับ อ่าอยู่ได้ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเลยนะคะ
ถึงว่าเดินเข้ามาในห้องส่งในกลิ่นแบบหอมอบอวล
หอม
ครับ
มันก็เรียกแขกด้วยนะ
เคล็ดลับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอันนี้มีเคล็ดลับของกระเทียมด้วยอ่า
อืม ครับ
คือกระเทียมเนี่ยเราจะไม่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 แกะเพราะเหตุผลเพราะว่า
ไม่แกะเปลือก
อ่าให้เอากระเทียมเนี่ยมาล้างแล้วก็ตากแดด
อ่า ครับ
เพราะว่าตัวเปลือกกระเทียมเนี่ยจะช่วยเรื่องของความหอม
อ๋อ
คือถ้าเอาเปลือกออกน้ำจิ้มเราจะไม่หอมเลย
มัน ใช่ครับใช่ครับ
คือหมายความว่าไงฮะหมายความว่าเวลาเวลาเคี่ยวเนี่ยเคี่ยวรวมไปอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่ะ
คือ
ครับ
จริงเหรอ
ปั่นทั้งเปลือกเลย
ใช่ครับปั่นปั่นทั้งเปลือกเลยครับ
เอาแล้วเปลือกมันมันมันละเอียดอย่างนี้ได้เหรอฮะ
ได้ฮะ
ได
อ่ะจริงเหรอ้อุ้ยเหรอมันแข็งมากนะ
ได้ครับ
ได้ก็เครื่องปั่นมันปั่นได้หมดน้ำแข็งยังละลายเป็นเกล็ดเลย
ครับครับ
น้ำแข็งไม่ต้องปั่นมันก็ละลายคุณรัชนีแหมเอออันนี้ผมเพิ่งทราบ
ครับ
แต่เอาไปล้างก่อนนะ
ครับ
โดยส่วนใหญ่
ใช่ครับล้าง
เอาไปล้าง
ไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามกระเทียมเนี่ยเราจะปอกเปลือกก่อน
ก่อนครับต้องล้างก่อนครับ ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ของพี่คือ ใส่ไปทั้งเปลือก
ใช่ครับผมแต่
อ่า
เพื่อให้ปริมาณมันเยอะนะ
เพียงแต่ว่าเราเราต้องเอาไปล้างก่อนนะฮะ
ครับอ๋อต้องล้างให้ดีต้องล้างให้ดี
ล้างล้างผึ่งแดดให้แห้ง
อ่าฮะ ล้างแล้วก็ใช้สกอตไบรท์ถูถู
เออ เออแปลกเนาะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถูฮะแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็คือมันจะช่วยในเรื่องของกลิ่น
อืม
ครับ
ค่ะอ่ามีเคล็ดลับอย่างอื่นอีกไหมคะ
เออ
ก็ไม่มีครับ
ก็ไม่มีแล้วเคี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถที่จะไปทำลองพี่ยุทธศักดิ์กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เป็นยังไงพี่ลอง
ประมาณนี้แล้วนะคะอ่า
ก็ลองผิดลองถูก
ไม่ใช่ว่าไปจดคนอื่นเข้ามาแล้วทำเลยนะ นี่ลองนะฮะ
ครับ
มีประสบการณ์อยู่ในอาชีพนี้กี่ปีแล้วฮะ
อ่าสิบสิบสามปีครับ
สิบสามปี
สิบสามปีตอนนี้มีคนซื้อแฟรนไชส์เราไปกี่เจ้าแล้ว
ครับผม ก็เกือบสามสิบรายแล้วครับ
อ
เกือบสามสิบร้านืแล้ว
ม
ครับครับ
สองพันเก้าร้อย บาท
ต้อง
ครับเพราะ
นะครับลงทุนน้อย
ใช้ชื่อสุกี้โอ สุกี้โอเคใช่ไหม
ใช่ฮะเพราะว่าคือจะเป็นแฟรนไชส์ที่ เปิดโอกาสคนให้คนที่มีทุนน้อยเขาได้ทำธุรกิจเลย
ค่ะ
เออครับ
และเป็นช่องทางอย่างหนึ่งเพราะปัจจุบันนี้คือแฟรนไชส์เนี่ยสี่ห้าหมื่น
อืม
ซึ่งคนจนเนี่ยจะเอื้อมไม่ถึง
อ่า
ครับ ตอนนี้มีเคล็ดลับไหมทำยังไงขายเออขายขายกี่จานถึงจะมีกำไรอยู่ได้
อยู่ได้
ก็อยู่ที่สถานที่ทำเลแล้วก็
ต่อวัน ครับ
อ่าวันหนึ่งเนี่ยพยายามทำยอดขายให้อยู่ที่ประมาณสักสองพันขึ้นไป
สองพันบาท
ครับผม
ก็จะได้กำไรสักประมาณ
สองพันบาทนี่กี่จานนะ
ครับผม
ประมาณสัก ถึงร้อยจานไหม
อ่าประมาณนั้นนะ
ประมาณ
ครับ
ประมาณจะ
เจ็ดสิบถึงร้อย
ครับ
อืมกำไรครึ่งครึ่งไหมคะ
นะฮะประมาณนั้น
อ่าครึ่งครึ่งครับครึ่งครึ่งครับ
ครึ่งครึ่งนะคะ
แล้วอย่างหนึงก็คือ
ทำเลทำเล
เราจะเป็นร้านซุกี้ที่ว่าร้านซุกี้โดยตรงและอีกอย่างหนึงก็คือจะเป็นร้านซุกี้ในแนวใหม่คือไม่เหมือนใคร
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้บางคนบางคนก็อยากจะบอกว่าอุ้ยกินทุกวันมันมันไม่ไหวอ่ะทำยังไงดี
อ๋อก็คือเราจะมีผัดซีอิ๊ว
อ่า
อืม
แล้วก็มีราดหน้าหมูหมัก แล้ว
อ่า
ฮะ
ก็ส่วนอีกหนึ่งก็คือข้าวผัดปู
มีข้าวผัด
อืม
คือข้าวผัดปู
เออสลับกับข้าวอะเนาะ
ครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ยังไงคนไทยก็กินข้าว
อ่าเพราะว่าอ่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า อ่าร้านซุกี้ก็คือเราจะให้ขายเฉพาะในแนวนี้เท่านั้นเอง คือถ้า
อ๋อ
อืม
เป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปเนี่ย อ่ามันจะ
มันก็จะมั่วสิ
มัน มันจะมั่วนะฮะมันจะ
อ
ใช่ไหมฮะมัน
ใช่ครับผม
ืม
คือเราขายสุกี้ไง
ค่ะ
ครับ
อยากกินอย่างอื่นก็ไปร้านอื่นที่ร้านข้างๆ
ครับ
ไม่
จะมาสั่งให้ร้านนี้ทำทำไมเล่าเอ๊ะคุณเรื่องเยอะนะเนี่ย
เพื่อ เพื่อให้ลูกค้าประจำ ไม่ไม่รู้ใครเรื่องเยอะ
เอ้า
เพื่อให้ลูกค้าประจำมาได้บ่อยๆมีเคล็ดลับยังไง
ก็มากินสุกี้ก็มาบ่อยๆไม่ได้ว่าเลยแต่ถ้าอยากกินอย่างอื่นก็สั่งร้านข้างๆก็ได้
เหรอ อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
เรื่องมันก็แค่นี้จะไม่พี่ยุทธ
นะ
ครับครับ
ศักดิ์เอ๊ะ
ถามเงินลงทุนทั้งร้านหน่อย
ลูกค้านี่มีปัญหาเนี่ย ครับ
เอ๊ะ ทั้งร้านลงทุนเท่าไหร่คะ
อ่าค่าแฟรนไชส์อยู่ที่สองพันเก้าร้อยบาท
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนการลงทุนร้านเนี่ย ให้มานั่งคุยกันว่า จะทำงบเท่าไหร่
ต้องมีเท่าไหร่คะอย่างน้อย
อืม
อ่าคือผมเคยเปิด
ครับ
มีไม่ถึงสองหมื่นก็ทำได้
ไม่ถึงสองหมื่น
ไม่ถึงสองหมื่นได้มีตู้มีโต๊ะมีอะไรพวก
รูปแบบหน้าร้านมี
อ
นี้ไหมคะ
ยังไงบ้างมี่โลโก้อะไรไหม
า ผมไปซื้อตู้ให้ลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็
อ่า มีป้าย
เขาหา
ป้ายป้ายนี่คือผมจะทำให้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
แล้วก็คือพูดง่ายว่า
อืม
อ่าที่เราตั้งราคาไว้เพื่อขนาดนี้ก็คือ อ่าบางทีคนตลาดล่างเนี่ยก็คือเงินทุนการลงทุนบางทีเขาจะมีน้อย
ใช
ครับค่รับเพราะฉะนั้นผมว่าอย่างนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าจริงๆใช้ทุนไม่เยอะมากมาย
อื ม
ใช่ครับครับ
และถ้ามีสถานที่อยู่มีอะไรอยู่นี่ยิ่งดีใหญ่เลย
เปิดได้เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับหน้าบ้านปุ๊บเลย
ค่ะ
ทำได้เลยครับ
นะฮะมีร้านสุกี้เลยเออ
ทำได้เลย ครับ แล้วอีกอย่างหนึงก็คือมันจะเป็นซุกี้ในแนวใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นซุกี้ที่ฉีกแนวทั่วไปเพราะปกติซุกี้เนี่ยจะมีแค่วุ้นเส้น
ครับ
อืม
อันนี้คือจะมีเส้นโซบะเส้นบะหมี่หยก
ค่ะ
อ่า
เส้นมาม่า
ค่ะ
อ่า
พวกเส้นหมี่หยกโซบะพวกนี้นี่มีเทคนิคการเลือกไหมคะมี
ก็
แนะนำไหม
อย่าง อย่างอย่างพวกเส้นบะหมี่หยกกับโซบะนี่คือจะให้ลูกค้าซื้อท้องตลาดเลย
ค่ะ คืออะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับผมเพียงแต่ว่าเราจะไปบอกว่าเนี่ยต้องใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืมอืมอืมไปหาดู
ค่ะ
ก็คือใช่ก็คือวันวันที่ไปสอนเรื่องอย่างผมเนี่ยคือคือเคยไปสอนให้ลูกค้าที่ถึงบ้านเลยนะฮะ
เอง ครับ
อืม
แล้วก็ แล้วก็จะพาลูกค้าไปทางทางไปที่ตลาด แล้วก็บอกต้องซื้อแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม อ๋อคือโอ้โหขนาดนั้นพี่อยู่ประจวบนี่เขา
อืม
อ๋อผมไป
ซื้อแฟรนไชส์ที่เชียงใหม่ไปไหมคะ
ผมเคยไปถึงขอนแก่นนะฮะ
เหรอ
เออ
อ่าแล้วก็สุราษฎร์ก็ไปเพราะว่าไง
โอ้ยทำไมใจดีจัง
ครับ
อืม
เพราะว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย อ่าผมไปตรงนั้นเนี่ยก็คือส่วนมากเขาก็จะช่วยในเรื่องค่าใช้จ่าย
อ๋อเดิน
พันพัน
อืม
ทางที่พัก
อะไรเงี้ยนะฮะก็คือ
ครับ
อืม
ให้ไปสอน
แล้ว ใช่ครับผม
หรือถ้ารวมกลุ่มกันหลายๆคนก็
ก็จะดีนะ
ถ้ารวมกลุ่มนี่ก็คือเราจะมีจุด ที่ตลิ่งชัน
อ่า
มาสอนพร้อมกันเลย
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ย ผมจะสอนแค่ ห้าหกลายเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยลงกระทะด้วย
อื
อื
ม
มภาคปฏิบัติ
คือคือ
แล้ว
เลย
ปฏิบัติเลยใช่ครับ
ทำเป็น
ค่ะ
ครับ
อ่า
เพราะว่า
เอาละครับท่านผู้ชมฮะก็นี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่นำมาแนะนำวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะฮะหรือว่าเป็นการจุดประกาย
ค่ะ
ครับผม
นะครับเผื่อบางคนอาจจะมองหาอาชีพอยู่บ้านว่างๆมันเหงาไม่รู้จะทำอะไร
ใช่ อืมมีหน้าบ้านเล็กๆนะคะอยากจะเปิดร้านอะไรดีนะท่านี้ก็ข้าวอาหารตามสั่งอันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ลาบน้ำตกเหลือสุกี้นี่แหละใช่ไหมคะเป็นทางเลือก
เออ ครับ อืม ครับ ใช่ ผมก็มีหน้าบ้านเล็กๆอยู่ประมาณสักสี่ห้าไร่ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อาจจะคิดทำสุกี้ตามที่ยุทธศักดิ์
ที่ที่คุณคิด
ครับ
ครับ
ที่คุณพูดนั้นมัน
หน้าบ้านเล็ก
มันกรมราชทัณฑ์ไม่ใช่เหรอ
ๆว้า อ่ะท่านผู้ชมครับขอบคุณพี่ยุทธศักดิ์มากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดี
เดี๋ยว
ะ
ครับ
วันนี้พี่ยุทธศักดิ์จะเสิร์ฟทีมงานทั้งหมดเลยนะฮะ
นะสั่งได้เลยจะเอาเส้นอะไรนะคะเชิญนะคะ
อร่อยจริงนะครับเอาละครับช่วงหน้าร้านไอเดียคิดดีมีตังค์
คิดดีมีตังค์สักครู่หนึ่งค่ะ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
เฮ้ยกินดีๆคุณผู้ชมมองอยู่
ร้านไอเดียคิดดีมีตังค์
โอ้โหตายแล้วถ้ากินเอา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 เสียลุกหมด
อืม ใช้ได้ใช้ได้
เออเอากินไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูของที่เป็นไอเดียเป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะอีกแบบหนึ่งนะคะปกติคุณกำภูอาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าเขาไม่ใช้เศษสตางค์กันอันนี้เขาใช้แบงค์คนเนี้ย
ครับ อืม ฮะ
แต่เศษสตางค์รัชนีใช้นะคะก็เลยต้องมองหากระเป๋าใส่เศษสตางค์หน่อยไปชมกันเลยจ้า
อืม เหรอโอ้ภาพพจน์
คุณคุณยุ่นนะคะคุณยุ่นคิดขึ้นมานะคะเธอเคยไปเดินตามตลาดนัดไปเห็นกระเป๋าใส่สตังค์ที่มันดูบางทีเป็นกระเป๋าหนังนะไม่สะดวกต่อการใช้
ครับ
เออรูปลักษณ์อาจจะแข็งแข็งหน่อยแต่ว่าทำความสะอาดยากอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูแล้วไม่อ่อนนุ่มน่าใช้ บางยี่ห้อก็แพงไปนะคะก็เลยคิดมาทำเองซะเลยเธอทำจากผ้านะคะคุณยุ่นก็ต่อยอดด้วยการเอากระเป๋าเอาผ้านะคะพวกนี้มาทำเป็นออกแบบเป็นกระเป๋าใช้ชื่อแบรนด์ว่าโคโค่แบงค์นะคะใส่เศษสตางค์ใส่เหรียญใส่อะไรได้หมดเลยใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ นี่คนไหนคุณยุ่นเนี่ยฮะอ้าวเดี๋ยวฟังเสียงดีกว่าฟังเสียงก่อนจะได้รู้ว่าคุณยุ่นคือใคร
ค่ะ
จุดเริ่มต้นคือไปเดินตามตลาดอินดี้ค่ะ เห็นเขาขายของกันก็เลยอยากขายของ ก็เลยลองคิดผลิตภัณฑ์ที่จะตอบสนองกับทางตลาดได้ดีอะค่ะ ก็คือมองเป็นกระเป๋า ตอนแรกทำเป็นกระเป๋าหนังค่ะ แต่ว่าคู่แข่งเยอะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นกระเป๋าผ้า มีรูปทรงที่แข็งขึ้นจากกระเป๋าทั่วไปคือผ้าบุกับผ้าด้านใน ก็เลยใช้หนังมาบุรวมกับผ้าทำเป็นกระเป๋า แล้วก็ลองขายดูพัฒนาเรื่อยๆค่ะ จนมีหลาย ๆ แบบออกมา ขั้นตอนการทำก็คือหนึ่งไปเลือกเลือกผ้า ผ้าก็จะมีหลายแหล่งอะค่ะ เจริญรัตน์สำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาหุรัตน์นำผ้าเนี่ยมาบุรวมกับหนัง หนังก็คือตัด pattern ไว้แล้วอะค่ะ ก็จะเป็นชิ้นงานแบบนี้พอบุรวมกันก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำการเย็บ เย็บตาม pattern ที่วางไว้อะค่ะ สินค้าก็ราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท จนถึงแพงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็สินค้ามีเจ็ดแบบก็จะมีกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสั้นซองที่ใส่มือถือใส่กล้องนะคะ ก็กระเป๋านามบัตรสำหรับคนที่ชอบในผลงานนะคะทำตอนนี้มา แปด ปีแล้ว <laughs> ก็สามารถซื้อได้ที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ที่สยามสแควร์ค่ะ ตรงเกตเวย์นะคะ แล้วก็วันเสาร์ทุกวันเสาร์นะคะ ชั้น สาม ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
อืม ยังไงคะแตกต่างแน่นอนนะคะเพราะว่า
ครับ ดีฮะ
ผ้าเนี่ยก็ไปเลือกเองนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับโรงงานที่ผลิตมาไม่เหมือนสินค้านำเข้าจากจีนด้วย
ครับ อืม ครับ
นะต่างกันเยอะเลย
อย่าว่าเศษสตางค์เลยคือเหรียญนะฮะเอามาใช้เพราะว่าจริง
เหรียญแล้วก็
ๆ แล้วบางคนเนี่ยนะฮะ
อ่า
เอาเหรียญไปเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยนะ โอ้โห
เป็นโหล
ต้องไปทำใหม่ปั๊มออกมาใหม่ แล้วมันแบบไปกองกองไว้จริง
ค่ะ
ๆ ก็คือกระเป๋าพวกนี้เอาเหรียญมาใช้งาน
อ่า ค่ะ
จ่ายค่ารถเมล์จ่ายค่าแท็กซี่จ่ายอะไรได้หมดแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วก็ทำเป็นกระเป๋าสตางค์ใส่แบงค์ใส่ธนบัตรได้ด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องนะครับ
เอาละค่ะใครมีของดีอย่างนี้นะคะเข้าไปที่ Facebook คัมภีร์วิถีรวย
ครับ
ส่งมาเลยนะคะมีสินค้าเด็ดความคิดสร้างสรรค์ดีๆนะคะอย่างพี่ยุทธศักดิ์เนี่ยก็ส่งมาทาง
อืม ส่งมาแนะนำมา
Facebook เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ยุทธศักดิ์คะ
ครับ
โอ้โหนี่เล่น Facebook ด้วยนะ
เอ่อเคยดูรายการใช่ไหมพี่
เคยครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อกับรายการคัมภีร์วิถีรวยผ่าน Facebook นะฮะหรือไม่ก็หน้าจอ
ค่ะ เพราะว่าอยู่ตั้งบางสะพานประจวบนู่นแน่นะ
นะครับ เออครับ มีท่านผู้ชมถามมาบอกว่าขายอยู่ที่ไหนจะไปทานไปเลยฮะบางสะพานนะครับ
ไปเลยค่ะ
ซื้อมาฝากผมห่อหนึ่ง
ค่ะมาถึงนี่ก็อืดพอๆกันหน้าคุณ
นะครับโห แต่ว่าถ้าใครจดสูตรไม่ทันนะครับเข้าไปดู
ไปที่
ย้อนหลังนะฮะ
Facebook คัมภีร์วิถีรวยนะคะมีสูตรครบหมดเลยนะคะ
ครับ อืมหรือดูย้อนหลังรายการก็ได้ เอ็ม คอท ดอท เน็ต นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นตอนต่างๆมากมายของคัมภีร์วิถีรวยเอาละครับ
อ่า
เสิร์ฟกี่จานนะวันนี้พี่
มีออเดอร์เท่าไหร่แล้วคะ
เต็มที่ อันนี้เป็น
ยี่สิบจานแล้วเหรอคะงั้นจานที่ยี่สิบเอ็ดเอาเป็นบะหมี่แล้วกันนะคะ
ยี่สิบจาน ครับ
ครับ
หนึ่งที่
เอาละครับโชคดีทุกท่านนะครับ วันนี้คัมภีร์วิถีรวยลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งโชคดีครับสวัสดีครับคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีค่ะ
เอาพี่